ณตอนนั้นเราพูดเรื่องเหล็กรางรถไฟคนยังหัวเราะนะ
อืม
อ่าแต่เราก็รู้ว่าบางอย่างมันต้องใช้เวลาณตอนนั้นเราพูดเรื่องเหล็กรางรถไฟคนคนยังหัวเราะนะ
อืม
อ่าแต่เราก็รู้ว่าบางอย่างมันต้องใช้เวลาเห็นไหมครับว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตดูในนี้ เหล็กที่เอามาผลิตเป็นบล็อก อันนี้เป็นเหล็กรางรถไฟ
ไฟ
อันนี้เป็นเหล็กรางรถไฟนะครับซึ่งเราเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าบล็อกเหรียญ ก่อนปี สองพันห้าร้อย เนี่ยผลิตจากเหล็กรางรถไฟ นะครับแล้วเขาปั๊มยังไงเพราะเราเห็นเครื่องจักรสมัยเนี้ยมันเป็น แท่นปั๊มเป็นเครื่องปั๊มแล้ว
เป็นจานเป็นจาน
อ่าซึ่งแบบเนี้ย
อ่า
มันคนละแบบกับ เครื่องจักรสมัยใหม่
ครับ
นะฮะ ในการที่ให้เขาได้ ตั้งสติและตริตอง นะครับมันก็เหมือนคนที่สมมุติว่ามีคนเคยเจอมนุษย์ต่างดาวอะ มาบอกคนที่ไม่เคยเจอมนุษย์ต่างดาวเขาก็บอกว่า ไอเนี่ยบ้า เหมือนกันคนไม่เคยเห็นเหล็กรางรถไฟก็คิดว่าบล็อกเหล็กรางรถไฟมันไม่มีจริงพี่น้อง แต่จริงๆแล้วพี่น้องเก็บมากี่ปีนะครับ
อ๋อยี่สิบปี
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปี
ถ้าผมไปบอกว่าบล็อกพระสมัยก่อนเป็นเหล็กรางรถไฟกับพี่น้องพี่น้องบอกก็ใช่สิ ถูกไหมแต่ถ้าคนที่ไม่เคยเห็นไปบอกเขาเขาบอกว่า
มันไม่เชื่อไม่น่าเชื่อ
ไม่เชื่อ นะครับ
อ่า
อ่ะอันนี้เป็นเหล็กรางรถไฟนะครับ นี่ครับ อ่านี่มาบล็อกนี้สำคัญ บล็อกนี้เป็น บล็อกหน้าบล็อกหลัง ของเหรียญพ่อจับวัดดอนกระเบื้อง เราจะเห็นไหมครับว่าบล็อกด้านหลังเนี่ย มีการเจียด้านข้างลงไปพี่น้อง
กันต้านไม่ให้มันต้านอ่า
อ่า กันต้านบางคนอาจจะไม่เข้าใจคือถ้าเป็นบล็อกหน้าเรียบๆเนี่ยเวลาแป๊มเขาปั๊มเขาแผ่นทองแดงเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดไง แต่เมื่อ เราเหลาด้านข้างลงไปนึกถึง เราเอาเหล็กแทงคนอะ ถ้าเหล็กมันทู่ๆมันก็แทงไม่เข้าแต่พอเราเหลาให้เหล็กแหลมเนี่ย มันก็แทงเข้า อย่างเงี้ยคือเขาเหลาด้านข้างลงเพื่อให้บล็อกเนี่ย เวลามันปั๊มเนี่ยมันเข้าไปลึกมันก็จะออกเป็นรูปนี้นี่มันก็จะออกเป็นรูปนี้เหรียญเนี้ยบังเอิญอะโชคดีนะ ตอนที่ผมทำหนังสือคัมภีร์พระเครื่องบางลาดอะมีเหรียญพ่อแม้นพี่น้องที่ยังไม่ได้ตัดปีกเห็นไหมด้านหน้าเป็นแบบนี้แต่ด้านหลังมันเป็นหลุมลึกลงไป
อืม
เนี่ยที่เขาเหลาด้านข้างอ่ะเพื่อให้มันเข้าไปลึกแบบนี้ แล้วเหมือนกันครับตอนนั้น ไอ้ตัวครอบตัดเนี่ย ของหลวงพ่อแม้เนี่ย มันดันเกิน มันไม่ได้อยู่ในหลุม
อ่า
มันเกินออกไปมันก็เลยปิ้นตรงนี้ไงฮะ
ปิ้นปิ้นอ่า
แล้วเหรียญพ่อแม้เนี่ยจะปิ้นตรงนี้เพราะตัวครอบตัดเนี่ยเขาทำเกินจาก ไอ้หลุมตัวนี้ไง ผมเพิ่งจะรู้คำตอบนะว่าเหรียญหลวงพ่อแม้เนี่ยทำไมตรงเนี้ย มันถึงปิ้นทุกเหรียญ แล้วพอมาเห็นบล็อกพอจับวันนี้ ถึงบางอ้อเห็นไหมครับ บล็อกด้านหลังส่วนมากจะเจียด้านข้าง
เจีย เจีย
เพื่อให้กระแทกเข้าลึก
ครับ
ด้านหน้าเรียบเห็นไหมด้านหลังมีการเหลา
ลักษณะ ครับ
เนี่ยเพื่อให้สามารถกระแทกเข้าลึกนี่อัน เมียตัวเมียคืออะไร
เนี่ยทั่วทั่วไปนี่แหละตัวเมีย
อ่านี่ อ่าตัวเมียก็คือเป็นหลุมง่ายๆสุภาพสตรีเราเป็นหลุมถ้าสุภาพบุรุษ เป็นเดือย
อ่า
นะอันนี้บล็อกตัวเมียก็คือว่ามันเป็นหลุมลึกลงไป
อ่าอันนี้ตัว
บล็อกตัวผู้นี่พี่น้องหยิบมาให้เลย
อืมอันนี้เขาเรียกเขาเรียกว่าตัวผู้
เห็นไหมครับบล็อกตัวผู้ก็จะนูนขึ้นมา
โนนขึ้นมา
แล้วถามว่าทำไมจึงมีบล็อกตัวผู้และจึงมีบล็อกตัวเมีย มันเกิดจากอย่างนี้ครับพี่น้องอ่ะ เป็นคนบอกผมนะว่าโอ๊ตรู้ไหมสมัยก่อนเนี่ยการจะสร้างบล็อกสองตัวเขาทำยังไงครับพี่น้องเขาเรียกการถอนบล็อก คือ บล็อกตัวแรกเนี่ย แกะสด
ใช่
เป็นรูปลักษณ์แบบนี้แล้วจะสร้างบล็อกอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือตัวเนี้ยพอแกะเสร็จเนี่ย ทำให้แข็งโดยการเผาไฟและจุ่มน้ำจะเป็นเหล็กกล้า
ใช่
เขาก็ไปเอาไอ้เหล็กธรรมดาเนี่ย
ที่ยังไม่ได้ชุบแข็ง
ที่ยังไม่ได้ทำให้แข็งเนี่ยเผาไฟให้นิ่ม พอนิ่มเสร็จเนี่ยคลายตัวใช่ไหมครับมาตีลงไปพอตีลงไป มันจะได้เป็นตัวนูนแบบนี้ครับ อ่าหลังจากนั้นเขาก็เอาไอ้ตัวที่ได้เป็นตัวนูนแล้วเนี่ย ไปเผาไฟจุ่มน้ำให้เป็นเหล็กกล้า
เหล็กกล้า
อ่าแล้วก็เอาไอ้ตัวนูนที่เป็นเหล็กกล้าเนี่ย ไปตำใส่เหล็กนิ่ม ก็จะได้บล็อกอีกตัวหนึ่ง คือเหรียญสมัยโบราณอ่ะ ทำไมมันคล้ายกันมาก ตัวยันคล้ายกันแต่หน้าเพี้ยนกันนิดหน่อยเพราะเขาใช้การ
แต่งอีกทีหนึ่งเก็บรายละเอียดอีกทีมันก็เลยผิดเพี้ยนไปนิดแต่ก็ใกล้เคียงที่สุดอะ
ใกล้เคียงกันเขาเรียกวิธีนี้ว่าการ
ถอดแบบอะไรพวกนี้
ถอนบล็อก
ถอดบล็อกถอด แบบ
ผมพูดเมื่อแปดปีที่แล้วคำว่าถอนบล็อกนี่มาจากพี่น้องนะ นี่ต้องถือว่าเป็นอาจารย์ผมคนหนึ่งนะนะครับคราวนี้มันก็เกิดจากว่าพอเวลาคนถอนตัวผู้มาได้แบบนี้ ก็รู้ว่าตัวผู้เนี่ยมันแต่งได้
แต่งได้อ่า
ใช่ไหมพี่น้อง พอแต่งในตัวผู้แล้วลองเอาไปปั๊มดูมันสวย บล็อกพระในยุคหนึ่งจึงแต่งจากตัวผู้ ประโยชน์ของการแต่งจากตัวผู้คืออะไรรู้ไหมครับพอได้บล็อกตัวผู้เนี่ยชุบแข็งแล้วเนี่ยคุณจะไปตำสร้างอีกกี่บล็อกก็ได้ซึ่งเอาตัวเนี้ยไปตำใส่เหล็กนิ่มแบบเนี้ย
อ่า
สามตัวก็ได้สามบล็อก ช่างอ่ะ เขาจะคิดเสมอว่าพัฒนางานยังไงให้ง่ายและเร็ว แต่พอมาในยุคหลังพี่น้องเรามี การปั้นย่อ
อ่า
การผลิตบล็อกโดยที่ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งแกะนั่งถ่ายการปั้นย่อ สมัยนี้เป็น
ซี เอ็น ซีเลย
ซี เอ็นซี เลยนะก็ไม่ต้องเสียเวลาที่จะ มานั่งถ่ายบล็อกใช่ไหมเร็วกว่า
ใช่
อะไรที่เร็วกว่าเขาจะเลือกวิธีนั้นแต่ทุกการผลิตบล็อกไม่ว่าจะเป็นปั้นย่อ ซี เอ็น ซี ก็ต้องมาทำสุดท้ายด้วยการ
เก็บมือ
เก็บมือให้มันมีชีวิตที่สุดก็ต้องมาแทงมืออยู่ดี นะเขาเรียกว่าการสร้างลายเส้นจากแล้วแต่สุดท้ายถ้าจะให้มีชีวิตเหมือนจริงก็ต้องมาเก็บงานโดยการแกะมือ